นี่นะคะทุกคน
สว่างนี้ هیچی نگو این
جاستین
เดี๋ยวแป๊บนึง
سنی.
ไปได้แล้ว
นี่นะคะทุกคนจัสตินที่บอกว่าชอบผู้ชายจริงไหม ก็ดูเอาแล้วกันนะคะ ว่าเวลาผู้ชายมาเขาเป็นยังไง
جاستین جاستین ขอเบอร์หน่อยได้ไหม
ขอเบอร์หน่อย
ขอเบอร์หน่อย
เกาะไม่ปล่อยเลย ป๊าป๊ายืนมอง
And now
แล้วนั่นเป็นอะไรอ่ะ มันเอ้า คือ
کجاست؟
เกี้ยวกาดมาก
อะไรลูกอะไรลูก
เกี้ยวกาดมากโน่นนะคะทุกคน
อยากโชว์ให้คนอื่นดู
จัสติน
بدش.
จัสติน โอ้โห ตายแล้ว ไม่ไปไหนเลย
มานี่มานี่เลย
ไม่ไปไหนเลยจัสตินอ่ะ
มานี่
Yeah, yeah.
โอ้โห
จัสติน
ไม่ไหวเลยลูกอยู่อ่ะที่รัก
Hello, hello,
ดูสิ
hello.
Hello
How are you?
Hello. چیکار با ما کردی میسا؟
ว้าร้องเพลงร้อง เพลง
Yeah, yeah. คุกกี้คุกกี้
คุกกี้คุกกี้
این همه سخت‌تر پا می‌ده ها؟
ปุ๊ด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 
آره
جدی؟
اینا راحت‌ترن.
อะไรลูก โอเคทุกคน
Hello.
ลืมแม่ไปแล้วนะคะ
پایینشون هم همینه.
ตอนนี้ได้ผู้ชายแล้วก็ลืมแม่ แล้ว
ولی اونقدر هم چیز نیستن
ลิซ่าอยู่ฝั่งนู้น
مثلا که بخوای.